สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้บ้านเราจะมาดูมอเตอร์โชว์นะคะ ไปดูรถกัน ตอนนี้แวะกินข้าวก่อนค่ะ คิดว่าจะมากินร้านนี้นะคะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดเลย เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินร้านไหนดี มีปลาท่องโกซาลาเปาสังขยาเนาะน่ากินน่ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวมันไก่กันดีกว่า ข้าวมันไก่ค่ะ สั่งไก่ต้มกับไก่ทอด แล้วก็ซุปมะระนะคะ นี่ค่ะ เป็นตารางนะคะ ว่ารถอยู่ตรงไหนบ้าง โซนไหน ตอนนี้หม่าม้าจะมาดูรถไอออนค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอยู่โซนไหนนะคะ มิกกี้หาช่วยได้ไหม
อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่ข้างบน A12 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน Let's go.
เข้ามาในงานแล้วค่ะ ไปดูรถกันนะคะ รถเท่มากเลยค่ะ คุณตาชอบนะรถแบบนี้ ตั้งเป็นแคมป์ได้ด้วยนะคะ น่ารักจังเลย พี่ชอบสีนี้ไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วมีอีกไหมคะ บอลเงิน อ๋อ คล้ายๆสีขาวเลย อ๋อ สีขาวมุก อยู่ๆป๊าป๊าก็มาจองรถค่ะ ที่เราเคยไปดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังเลือกสีอยู่ ให้มาม่าเลือกสีว่าจะเอาสีอะไร มิกกี้คันนี้สวยไหมคะ
สวย
สีนู้นก็สวยอะมิกกี้นู้นอะสีส้ม มิกกี้มาม่าชอบน้องคันนี้ น่ารักมากเลยค่ะ มินิค่ะ สีก็สวย คันนี้ก็ดีเนาะมิกกี้เนาะ นั่งได้เยอะดี
มีระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง
ดูรถบ้านกันค่ะ ข้างในมีอะไร เฮ้ย สวยไหม
สวย
โอ้โห
ฟ้าเปิดเลย
อันนั้นอะไรอะลูก มีตู้เย็นด้วย มีที่นั่งด้วย
ตู้เย็น
มีห้องครัวตรงนี้นะคะ เล็กๆ แล้วก็เป็นห้องน้ำค่ะ ที่นอนเหรอคะ เขาน่าจะอยู่ข้างบนนะ ตรงนั้นหรือเปล่า จะเอาลงมาใช่ไหม
น่าจะใช่
ชอบไหมคะ
ชอบ
แล้วตอนนี้ส่วนลดเยอะด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย